กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้หมอแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งไพ่ยิปซีครับท่านผู้ชม เบิ่งไพ่ยิปซีแบบง่ายๆ3กองเนาะครับเนาะ3กอง จะสับแบ่งออกเป็น3กองครับหยิบออกมา3กอง ว่าสิมีโชคมีลาภบ่เนาะครับเนาะสิถูกหวยบ่งวดวันที่1มิถุนายนนี่ครับสิมีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์บ่สิมีเงินมีทองการเข้ามาบ่สิมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้ามาบ่เนาะครับเนาะภายในเร็วๆนี่ครับเฮ็ด3กองครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมเลือกเอาเลยครับกองที่1กองที่2กองที่3มักกองไหนก็เลือกเอาเลยครับท่านผู้ชมเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับกับหมอแอมเลาะทุ่งครับท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำไปเด้อครับท่านผู้ชมเนาะไปรับชมกันเลยครับแม่นครับผม ครับผมท่านผู้ชมก็มาเบิ่งกันเลยครับท่านผู้ชม หมอแอมเลาะทุ่งกสิซับครับ ซับจักเทื่อก็ได้ครับซับไปนำอธิษฐานไปนำครับให้ท่านผู้ชมอธิษฐานไปนำครับในใจ ให้มีโชคมีลาภ ร่ำรวยเงินทอง ถูกหวยเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ซับจักเทื่อก็ได้ครับ มื้อนี้ปูผ้าครับท่านผู้ชมปูผ้า จังรูดง่ายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงไปสิเฮ็ดให้เบิ่งครับ ชัดๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมันจังชัด จังชัดเจนครับท่านผู้ชม สิเฮ็ดเป็น3กองครับท่านผู้ชม เฮ็ดเป็น3กองครับ ให้เลือกเอา3กอง กองใดกองหนึ่งครับภายใน3กอง จับมาเลยครับ1 2 3 3แผ่นครับเอา3แผ่นพอครับบ่ต้อง4เอา3แผ่นครับ นี่กองที่1ครับ มุมทั้งผีนำเนาะครับท่านผู้ชม มุมทั้งผีนำในจักหน่อยครับ1 2 3ครับ อันนี้กองที่2เด้อครับเด้อ กองที่1กองที่2มุมทั้งผีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ1 2อ่ะแผ่นนี้ครับท่านผู้ชมเอาแผ่นนี้แหละครับ กองที่3ครับ กองที่1กองที่2กองที่3ครับ ให้มีโชคมีลาภ ถูกเลขเด้อ FC เลือกเลยครับสิเอากองที่1หรือกองที่2หรือกองที่3ครับกองใดสิมีโชคสิถูกเลขรางวัลใหญ่ลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เนาะครับเนาะการเงินการงาน ธุรกิจต่างๆความรักครับท่านผู้ชม5วิครับท่านผู้ชม5 4 3 2 1เลือกเลยครับท่านผู้ชม กองที่1กองที่2กองที่3เลือกเลยครับ เวลาตัดสินใจครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2565สิมีโชคบ่ถือเลขใหญ่บ่ได้เงินหลายบ่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะมาเบิ่งกันเลยครับ มาเบิ่งกันเลยครับ เดี๋ยวหมอแอมเลาะทุ่งนี่สิเอา เปิดกองที่หนึ่งก่อนครับให้เลือกกองที่หนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เลือกกองที่หนึ่งสิมีโชคบ่เนาะครับปึ๊บหงายขึ้นมาเลยครับ โอ้ยกองที่หนึ่งนี่แน่นอนเลยครับท่านผู้ชม แน่นอนเลยครับสุดยอดเลยครับท่านผู้ชม สุดยอดเลยครับ ลงทุนซื้อเลยครับท่านผู้ชมนี่ ลอตเตอรี่ครับ King Cup นี่ King of Cup นี่พระราชาถือถ้วยทองครับ พระราชาถือถ้วยทองเงินทองเข้าครับท่านผู้ชม เงินทองเข้าประสบความสำเร็จครับ อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองเด้อครับท่านผู้ชมนี่ ดีครับท่านผู้ชมดีครับ อันนี้ก็ไพ่เจ็ดถ้วยทองครับนี่แผ่นที่สองนี่ไพ่เจ็ดถ้วยทอง เงินทองเข้าประสบความสำเร็จ ดีครับ นี่ อันนี้ก็พระราชาถือถ้วยทองคือกันครับ โอ้มีแต่เงินแต่ทองเข้าครับท่านผู้ชม คิดสิ่งใดก็สมปรารถนามีแต่เงินมีแต่ทองร่ำรวยเงินทองครับ กองที่หนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ กองที่หนึ่งนี่สรุปแล้วว่าดีครับท่านผู้ชม กองที่หนึ่งสรุปแล้วว่าดีมีแต่เงินแต่ค้ำเข้า ความรักก็ดีการงานก็ดีครับ โชคใหญ่ได้หลายครับ ถืกคักถืกแน่ล่ะครับงวดสิมานี่เนาะครับเนาะท่านผู้ชมนี่กองที่สองครับ อันนี้กองที่สองนี่ยัง มีอุปสรรคอยู่เด้อครับท่านผู้ชมนี่ยังปิด หูปิดตายังงุ่มมืดอยู่ครับนี่ยังงุ่มมืดอยู่ครับ อยากมีอุปสรรคแน่ครับท่านผู้ชมกองที่สองคันถ้าแม่นเล่นก็อย่าเล่นหนักเด้อครับท่านผู้ชมเด้ออย่าเสี่ยงแรง ครับ เพราะว่าการเสี่ยงโชคมันยังยากยากแน่ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ Judgment ครับ Judgment นี่ก็คือให้ไปทำบุญรับโชคแหน่จักหน่อยครับนี่ มีสิ่งที่บ่ดีเห็นบ่ผีมันลุกขึ้นมาจากโลงศพครับท่านผู้ชม ประกาศข่าวร้าย มักจะมีเรื่องบ่ดีเข้ามาครับให้ระวังการเดินทางนำแหน่จักหน่อยครับท่านผู้ชมให้ระวังการเดินทางนำจักหน่อยเด้อครับ กองที่สองให้ไปทำบุญรับโชค ทำบุญรับโชคจะมีเงินมีทองเข้า อันแผ่นนี่ดีอยู่ครับไพ่พระราชินีพระจันทร์ได้อยู่ครับโชคก็ได้อยู่แต่ยังบ่ปานใดครับ ส่วนมากสิ ได้ยังบ่ค่อยเต็มที่ปานใดครับ ได้ยังบ่ได้เต็มที่เนาะครับเนาะ ไปทำบุญถวายสังฆทานเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ ทำบุญถวายสังฆทานคันถ้าบ่มีเวลา บ่มีเวลาไป วัดไปว่าย้านโควิด บ่อยากไปส่วนรวมก็เฮ็ดอยู่บ้านเฮาก็ได้ครับ จุดธูปจุดเทียนสวดมนต์ บ่สวดมนต์ก็จุดธูปจุดเทียนขอพรอยู่พระครับอยู่ในบ้านเฮาครับอยู่แห่งบูชาพระทำความสะอาดแต่งขันห้า แต่งขันห้าขันแปดรับโชคอยู่บ้านเนาะครับเนาะกองที่สองนี่บ่ค่อยดีปานใดครับ กองที่หนึ่งนี่มีโชคใหญ่ครับ โชคใหญ่เงินค้ำเข้าค้างเหล่าเอ็นกลางคือเก่าล่ะครับท่านผู้ชม อันที่สองนี่ กองที่สองนี่โชคครับโชคค่าโชคมาเอาบ่ได้ ผีป่าให้ผีบ้านบ่รับเอาก็คือไปทำบุญ ทำบุญนะครับ รับโชคอยู่บ้านเนาะครับเนาะใส่บาตรหยาดน้ำครับจะดีที่สุด กองที่สามนี่แผ่นแรกนี่เงินมาแล้วครับผม การเงินดีครับ การเงินดีโอ้ยครับร่ำรวยเงินทองครับตัวครับนี่ ไพ่จักเหรียญนี่ไพ่เก้าเหรียญพุ่นตัวครับ เหรียญทองนี่เก้าเหรียญครับท่านผู้ชม แผ่นแรกนะครับ แผ่นที่สองก็ดีครับ แผ่นแรกมีแต่เงินแต่ทองมาวาง เต็มหน้าเฮือนหน้าบ้านครับ แผ่นที่สองนี่ก็ดี คันถ่ายแม่นซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่นี่ให้ซื้อกับผู้ชายเด้อครับเด้อท่านผู้ชม ซื้อกับผู้ชาย นะครับผู้ชายบ่ว่าสิอายุน้อยอายุหลายก็แล้วแต่ซื้อเลย แผ่นที่สามนี่ก็ดีครับไพ่หลวงจีนไพ่พระสังฆราช โอ้ได้หลายครับถูกนักครับ กองที่สามนี่ก็ดี มีโชคการงานการเงินประสบความสำเร็จครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ กองที่หนึ่งดีกองที่สองดีเอ้ยกองที่สองบ่ปานใดบ่ค่อยดีครับ ไปทำบุญรับโชคกองที่สามดีครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมก็ลองเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับเบิ่งไว้บ่เสียหายหลายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้เบาแอมก็ได้เบาแอมเลาะทุ่งก็ได้หมอแอมเลาะทุ่งก็ได้ครับท่านผู้ชมก็สิขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับให้มีโชคใหญ่ครับงวดวันที่1มิถุนายนพศ2565 สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ